สังขวาด มีเงี้ยงได้ป่า หัวหน้าน้อย <laughs> หัวหน้าตาดครับเอา เก็บเก็บใส่เนียง เอาเนียงลงมากับตำๆที่ระยาวขึ้นสูง โอ้ตัวแตก <laughs> ไม่แหง <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อก็บ่าวตำหน้าวิ่งแกครับ อินดี้คือเก่าครับมื้อนี้โอ้บ่ได้พ่อพ่อกันหลายมื้อหลายเว้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เอาลงลุงหมู่บ้านเนี่ยครับมอง มีมองสิบสี่กับมอง สี่นะครับพอได้ลงได้ยามน้ำกำลังขึ้นแห้งครับ บรรยากาศนี่ครับน้ำไหลแห้ง มื้อนี้เอาลูกน้องมานำครับ <laughs> ไปรุ่นน้องกันเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิมีปูมีปลาอยู่บ่ครับผมก็ไว้ลงโอ้หลายมื้อหลายเว้นแห้งเนาะ กะ ช่วงนี้ก็ มัน ยากหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้ง หลายเหตุการณ์เนาะ ทั้ง ตะพรทีมงานก็เพิ่นได้เสียไปแบบกะทันหันครับ เสียเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ หัวใจล้มเหลวครับทีมงานหาปลานำกันนะครับตะพร เอาจะได้ก็ไปลุ้นเบิ่ง ปลานำกันครับพ่อแม่พี่น้อง ไปครับ เอาเมื่อคือ เอา บางกี่หันไปเบิ่งมองสิบสี่พ่อแม่พี่น้องเลย มิจัด คือว่าแหละ มองไง เอามาหลุนมอง มองสี่ครับ <laughs> บ่ทันได้เอาลงหลายพ่อแม่พี่น้องเลยน้ำก็ขึ้นแห้งเนี่ยนะครับ ยากหลายทางเบาต่ำก็ที่ช่วงนี้เลยบ่ได้คอยลงคลิปปานใด มานกับผม ท่านได้มานครับช่วงนี้อ้าว ห่างหายกันไปนาน มาน โอ้ปลาเป่ากัด ปลาเป่ากัดท้องมันหัวหน้าเอ้ย โอ้ คือบอลใส่หน้าแท้ เอาหน้าตัด โอ้ย อันนั้นดีๆปลาเป่ามันเป็นตาสั่งดีเนาะ ปลาบ่ค่อยถือปลาน้อยก็บ่ค่อยถือ บ่ค่อยปานใดครับ ปลาแม่น้ำโขงปีนี้ เออ อืม เอา ปลาเป้ากัดเบิดแต่มันเป็นตาสั่งอยู่เด้อปลาเป้าเนาะ โอ้ย เน่าเบิดแล้วมากัดในนี่เนาะ โอ้ยเป็นตาสั่งอีหลีปลาเป้าเนาะ โอ้ยกอง เอา อืม ปลายังปลาบาน เห็นบ่ตัด <laughs> ปลดเป็นบ่ ทีมงานก็เสียใจกับ ครอบครัวตะพรก็แล้วกันครับ ที่สูญเสียเสาหลักของเฮือน จากไปโดยกระทันหันครับ ยังหาปลาน้ำกันอยู่บ่คิดว่าเพิ่นสิจากไปไวปานนั้นครับ โอ้ หึปลาย้อน ปลายอนหลังเขียว เปิดเป็นบ่นะ <laughs> ฮะ ลองหัดปลดตัว โอ้ย เบิ่งอีฟอเปิดดิ ฝากตอนก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ โอ้ปลาย่อนเฮ้ย อนาตัดปลาย่อน ไอ้ย่อน มีหยังได้ป่า ขึ้นฟ้าขึ้นพ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ได้
อีกว่า
หืม
อีกตัวหนึ่ง
อัพ จวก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  สักโหลด เบิดบ่เฮ้ย
โอ้โห
บรรยากาศลมลื่นลมลื่นครับน้ำกำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้อง อ้าว ปลาหยังหั่นนะหัวหน้ารู้จักบ่ ปลาหมักบาน
ได้เลย
อันนี้ปลาโจกปลาจอก
ได้เลย
ใต้หรือบ่เบิ่งตัว
ยัง อืม
อืม ก็อีกแล้ว โอ้ย ก็ยังวะ นักตึงๆโอ้ไม่ มันเป็นปลานะ โอ้ปลาขึ้นมานำอยู่เว้ย เอาเอานะ ปลาก็บ่ค่อยถือ มีบ่ <laughs> บ่มีสับ
มี
มีอยู่ โอ้ ปลดเป็นบ่ เบิ่งอีพ่อสิปลดจ้ะ ปลดออกจากเครือเนี่ยนะ ม่วงนะ กอเรือนะ เอามือปลดออกที่เลย ฮะเบิ่งอีพ่อปลด อันนี้โอ้ปลายังเฮ้ยนี่ ปลามันหมู เห็นบ่มันมันมีอีหยังเด้อครับเด้อ เห็นบ่
นี่
เออ ระวังเรื่องเงียงเนี่ยเห็นบ่เนี่ยแน่นมันนะเงียงในหูดังมันนะ <laughs>
หืม
ระวังเงียงมันสิปั๊บบ่ได้นะเลือดยาวบ่ได้ โอ้โอ้น้ำมันได้ลูกพี่ ปลามันหมูนี่นะอุ้ย ปิ้งแซ่บโอ้เนี่ยเห็นบ่เงียงมัน เห็นบ่ ตัวทำลาย
แมงมุม
ปั๊บอะไรเงี้ยมัน คันมีมีดตะเล็บ ถือมานำ
มีดว่าคม
บ่คมเลยว่ามันเข้าบ่ถึงเนื้อมันเด้
อุ้ย หืม
นี่บ่
อืม
ออกเด้อบ่ต้องจับมันดอกจ้ะ มันบ่ปากดอกอีพอตัดมันออกแล้ว โอ้ปลาสกาง
มันอยู่
คือมันอยู่หันแหละ นี่มันมีเงียง ฮะกำลังพอได้ปิ้งอยู่หรอครับ อืม นี่บ่น่ะ เอา พอได้ฝากต้อนก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องมันนี่ เออ ยังไง ยังไง
อีพ่อ
เป็นยังปลาเป่ากัดอ่ะเนาะ
อีกตัวหนึ่ง
บ่ โอ้ย ไม่อันนี้มันย่อมด้วย
อ้าว
<laughs> มันบ่ปักดอก เป็นยังว่าคือเป็นอันนี้จ้ะปลาเป่ากัดมันเนี่ยแม่นนี่ดิ กัดหาง อันนี้กัดหัว โอ้ ปลาเป้า วิถีชีวิตหากินลุ่มแม่น้ำโขงครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ประมาณนี้นะครับ ว่าสิลงเบ็ดอยู่ครับก็หาหน้าหน่อย หาจังหวะว่างๆก็หาหน้าหน่อยก็ยาก อึบ ปลาเป้ากัด อ๋อสุดเด้ออ๋อ โอ้ ปลาตาปู นั่น
ไม่
มาอีกแล้ว <coughs>
ไม่
โอ้ย โอ้ก่อใหม่เลยตัวนี่เฮ้ย พ่อได้ให้อาจารย์ปิ้งครับ
ก็ มันถ่ายยังนี่
ฮะ
ถ่ายยัง ยัง
ปิ้งครับ อาจารย์มันปิ้ง <laughs> โอ้โหโยนแห้งแท้ลูกพี่ ขันยานี่เขาแล้วปุ้ยยอมหรอครับ โอ้ย
บ่
หืม
วางให้อยู่
เออจะโยนไปผุนมันก็อยู่ผุนแหละ
ปลาตายอยู่พี่ อีพ่อ ปลาตายอยู่
โอ้ ย้อน
อีพ่อ
หืม
ปลาตายอยู่พี่
อืม พ่อได้ปิ้งกันเนาะขนาดเนาะ
อ๋อ
สังขวาด มีเงี้ยงได้ป่านะ ห้างเงี้ยงมันก่อน <coughs> แต่ว่าห้างเงี้ยงมันจะปักมือเขา เออเออเออ
อืม
ยังมุม
ดีดลงน้ำไปเลย นี่ อีพ่อ
อืม
ไป
ปลายอน สังขวาส พอห้างเงี้ยงมันออกกันปุ๊บ
เอ้ยไป
โอ้จึกปลาเป่ากัดเบิด ง่ายดิ เออ น่ะเครื่องค่ะ เบิดบ่มี
มีแต่ไม่ พ่อ ไม่
โอ้กอมาลายเลย สรุปผลงานพ่อแม่พี่น้องพ่อได้ให้อาจารย์เพิ่นปิ้งครับทีมงานเพิ่นสิมาเนาะได้บ่หลายช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ตามกำลังลงมื้อแรกครับ อืมลงมากับ พานหน่อยครับหัวหน้าน้อย <laughs> หัวหน้าตาดครับเอา เก็บเก็บใส่แยง เอาเอาแยงลงมากับตำๆที่อะไรจะเอาขึ้นสูง โอ้ตัวแตก <laughs> ไม่แหง
ทำไม ทำไม
เอาก็เก็บเลยบ่เป็นหยัง เอามาเก็บ ตัดออก เก็บรถ เดี๋ยวพี่ฟอจะตัดออกให้เนาะ เอาลงมาตำๆเอาลงมาตำๆปากมันเออมันจะเอาใส่ง่ายเออจับปึ๊บใส่จับปึ๊บ มันบ่มีหยัง เฮ็ดเป็นผงดีๆที่แหละเออ นั่นแหละจับใส่เลยป่ะ เก็บที่แหละเดี๋ยวพี่ฟอจะตัดตัดออก กลุ่มรู้มันแห้งตดแตกเลย เอา กะผ้ามานำกะ พ่อให้หูจัก สนิทของปลาหูจักกันยามมองครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็มีเฮาก็มัดเสือกไว้ใส่ขันเรือไว้มัดใส่เอวเป็นเซฟตี้นะฮะ ตัวใด ตัวใดมันเน่าเนี่ยครับ
ฮะ
ตัวใดเน่า
โอ้โห
บ่มีนะเก็บเก็บเปล่าเก็บอืม พอดีเลยส่งถ่ายได้ครับ เอาเก็บ เออ ตัวนั้นตัวตัวถือปลาเป่ากัดเน่าอยู่บ่
บ่ฮู้
เน่าแห้งก็ถิ่มมันปิ่งบ่ได้
ได้ให้
นี่ตัวนั้น เน่าบ่
บ่ฮู้
ดมเบิ่งดู เน่าบ่ ทิมอาจารย์ปิ่งบ่ได้แล้วอะ
อยู่ไส
ทิมเอานอกพู เฮ็ดได้ปลาเป่ากัดเนาะอันเดียวอีกตัวนึงนะจิ้มนะ นี่นี่นี่บ่ในหันบ่มีดอกนี่
ไทย
เดี๋ยวเออ เน่าแล้วอ่ะนะ ปลาเป่ากัดมันเออเก็บใส่ป่านเรียบร้อยครับป่านว่าเดี๋ยวปลาย่อนปีกแซ่บแล้วป่าน
ไปหยังนะ เออ
เอา เหลือตัวนึงบ่ เอาเรียบร้อย เอาโอเคครับวันนี้ก็ฝากต้อนซ้ำนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องระวังมือนะครับ คอยดิ้นบอกกกน้ำ โลกซื้อนี่นี่นี่
มันมันมีหา
เดี๋ยวถอนน้ำนะก้าวขามไปร่วมผุนเลย เออ เอา โอเคพ่อแม่พี่น้องฝากตอนกันแล้วกันครับจังใดก็สุดท้ายนี่ก็ ขอให้ตะพรทีมงานนาเวียงแกอินดี้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกันแล้วกันครับอืม จังใดก็ทีมงานก็ เสียใจน้ำหลายๆครับ เอา คลิปหน้าพอกันไหมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับสำบายดี